สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดูบวบของเรา นี่ นางเลื้อยแล้ว ไม่กี่วันเองดูยอด จะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีที่ให้ไป มีแค่นี้เองและนางก็นี่ นางมีดอกตัวเมียแล้วนะ นี่ดอกตัวเมีย แล้วก็ช่อดอกตัวผู้ก็เริ่มมีแล้ว นี่เริ่มมาแล้ว นี่ช่อดอกตัวผู้ เยอะมากเลย ช่อดอกตัวผู้ นี่ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ เต็มเลย นี่ดอกตัวผู้ แล้วก็มีช่อดอกตัวเมีย โอ้ยเห็นแต่นิ้วโดเรมอน <laughs> นี่ช่อดอกตัวเมีย ดูสินางเลื้อย ดูนู่นน่ะ ข้างยอดๆจะเป็นดอกตัวเมียหมดเลย ข้างล่างก็จะเป็นช่อดอกตัวผู้ นี่ ดูสิ มันที่มันจำกัดเนาะ นางก็จะเลื้อยขึ้นข้างบน นี่ช่อดอก เต็มเลยเนี่ย นี่เต็มเลย ช่อดอกตัวเมียดอกตัวผู้แข่งกัน แล้วตะกี้เราไปเจอน่าจะเป็นพวกหนอนผีเสื้อ มาไข่ไว้เต็ม เป็นหนอนตัวยุ่ยเยอะเนี่ยนี่ขึ้นไปนู่นเลยเพื่อนเห็นไหมสุดนู่นมีแต่ดอกตัวเมีย แต่ไม่รู้ว่าจะบานพร้อมกันหรือเปล่า จะได้ผสมเกสรให้ช่อดอกตัวผู้ก็เยอะ นี่เนี่ยตะกี้เจอแมลงอะไรสักอย่าง เป็นเหมือนหนอนนะยั่วเยี้ยเลย กินใบมัน นี่ ตะกี้เราเด็ดมา นี่ แป๊บเดียวเองเนี่ย ดูดิ มันกินสักเกลี้ยงเลย เด็ดมาแล้วก็เลยเอาไปลอยอังคารเลย ลอยอังคารไปเลย ปล่อยไว้ไม่ได้ เดี๋ยวกินของเราหมด นี่ก็หน่อไม้ฝรั่งเรา เมื่อวานตัดไม่ทันมันสูง มันยืดไปก็เลยตัด ตัดช่วงบนๆมัน นี่ไอ้นี่ชอบเมื่อวาน ดูดินางโตเร็วมากเลย เมื่อวานยังอยู่แค่นี้ ไอ้นี่บัง เมื่อวานนางสูงอยู่ประมาณสักแค่นี้ วันนี้นางยืดขนาดนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องตัด ทำไมตัดนางก็จะสูงชะลูดตูดปอด <laughs> ดูสิดูสิ บวบของเราอุ้ยเหมือนเมฆฝนจะมานะเนี่ย งามเชียว วันนี้เราก็จะตัดสลัดเหมือนเดิม